สละโสดแล้ว ว่านไฉ อาย เข้าพิธีแต่งงานเรียบง่าย เพื่อนในวงการบันเทิงร่วมยินดี ชื่นมื่นอีกคู่สำหรับคู่รักคนวงการบันเทิง อายกมลเนตร และยูทูบเบอร์ชื่อดัง ว่านไฉ หรือว่านไฉ AF5 ล่าสุดได้ฤกษ์ดีช่วงเช้าวันนี้ ควงแขนกันเข้าสู่ประตูวิวาห์เป็นที่เรียบร้อย โดยพิธีได้ถูกจัดขึ้นที่บ้านหลังเก่าย่านรัชดา ที่ถูกรีโนเวทใหม่อย่างสวยงาม ท่ามกลางบรรยากาศอย่างเรียบง่ายและอบอุ่น โดยมีครอบครัวทั้งสองฝ่าย และเพื่อนสนิทในวงการบันเทิง ร่วมเป็นสักขีพยานรัก และร่วมฉลองให้กับคู่บ่าวสาวป้ายแดงในวันนี้